แดงสามแชะฮันพี่นะ
สวัสดีครับพบกับผม ที พี บาร์ซ่าเกมเมอร์นะครับ และสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft พี อี นะครับ ซึ่งสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมา ทำอะไรนะ
ปิกาจูอ่ะผิวนะ
ผมก็จำไม่ได้นะครับทำอะไรอ๋อสร้างแลนด์มาร์คใช่ไหม ใช่ สร้างแลนด์มาร์คนะครับก็ อ่ะ ผมนึกออกแล้วสร้างแลนด์มาร์คสร้างตรงไหนนะครับสร้างกลางเมืองครับ ซึ่งทรัพยากรผมก็ไม่ได้เตรียมไว้เลยนะครับก็ คัดคัดเกินเกินนะครับอืม อย่างแรกที่เราต้องใช้คือ cobblestone ครับซึ่งก็สบายมากครับเรื่อง cobblestone นะครับ
เราต้องเกิดแล้วนะคะ
ต่อไปนะครับก็
เราอยู่
ไม้ครับซึ่งน่าจะพอนะครับ แล้วก็เก็บของต่างๆนะครับที่ไม่จำเป็นนะครับ เก็บของที่ไม่จำเป็นโอ้ sugar cane ใช่ ไม่ใช่เก็บตรงนี้นะครับ ดินไม่ต้องการก็เก็บไป ไม้ต้องการก็มานะครับ
เออเฮ้อทำไมมันติดจังเอา
เอากล่องไปสักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร นอนก่อนครับ ตึ๊บนอน นอนโอเคครับ นอนแล้วใช่ไหม เรามาครับเราก็มา
เนี่ยก้อยอีอีกระเทยดังโกนให้ก็ดังม่วนดีเออ คุณป้า
ตรงตรงกลางระหว่าง บ้านเรากับ กับทางไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยนะครับก็ตรงกลางเลยนะก็จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับ
เวลา
เริ่มเริ่มเริ่มโอเคแล้วนะบ้านเรา
นี่น้ำหมูนะ เล็ก
skin ของผมก็อาจจะหายนะก็ช่างมันนะครับก็ เรา ก็ เขาเรียกว่าไม่จำเป็นนะครับเฮ้ย ครับของผิดนะครับก็เอามาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ทำโชเวลนะครับโอเค แล้วก็ขุดดินครับ อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะทรัพยากร ยังไม่เยอะนะครับก็ ใช่ใช่เมื่อพวกนี้ผมยังไม่ได้มาสำรวจเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำให้พื้นที่นี่มันมันยังไงมันโล่งนะครับมันเป็นพื้นที่เดียว
อุ๋ยมาถึงบ้านแล้วยังแล้วเหลว เหลวไปอุ๋ยขึ้นรถยัง น่าจะมากับพี่ฟ้า ฟ้า ก็โทรไปหาพี่นั้นหาพี่นะมาขึ้นรถแล้วยัง พี่เด็กเรียกมาโหมันอยู่ก็น่าจะยังเนาะ
อย่างแรกนะคือเราจะทำพื้นที่นะครับซึ่ง นี่ครับ วางตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับตั้งแต่นี่นะครับ วางยาวไปสิบสองบล็อกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สาม โอ้ ตลาดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้า
ไอ้ปิกาจูพี่หนานี่มันเจ้าไป
สิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับก็สิบสองก็ตรงนี้นะครับ
ไอ้ปกติ
ก็ทำมานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
มันต้องขึ้นรถก่อน
สิน้องบอ
เดี๋ยวมันจะตรงกันเป๊ะๆเลยนะครับ
อันนี้มันต้องขึ้นรถก่อน
แล้วก็วางบล็อกไปนะปุ๊บ ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดเขาสตนหมดผมปั๊มที่ไหนหรือว่า
ตื้อ
ผมก็ทำให้พื้นที่มันโล่งต่อเสีย
สายตื้อ
อืม
ก็กดไปมั่วๆก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมน่าจะเป็นสายดองคลิปนะครับก็ มันก็ดีเหมือนกันนะ สายดองนะมันก็โอเค
ลูกไปหอได้หออยู่ก็บอกเหมือนเดิมไอ้เนตไก่เนตกินเจ็ดดี ไอ้เนตยังซัดตั้งแต่บ้าน
งานนี้เราใช้ cobblestone แค่ตรงนี้นะครับ
กูบอกกับเพื่อนแต่แม่
แล้วก็ จากนั้นนะให้เราวางไม่ใช่สิ
ไม่จะซ้อซื้อตีค่ะมากินนั่นแหละจ่องไอ้หน้าโหลวะมันโหลดไปบ้างนะ
ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เราต้องเก็บของให้หมดนะครับซึ่ง เราจะทำอย่างสูงเลยนะครับ
วันนั้นก็กินมะขามแขกเออของก็ได้มะขามแข็งนะ ดอกคำโก
เพราะเราจะต้องตายแน่นอนนะครับ
เนี่ยออกนี่ก่อนบ่ายอีกกันเลย
เก็บของไปห้าหมดนะครับถ้าเกิดเราเสียดายนะ
อืม
ก็ยัดใส่กล่องไปเลยนะครับ
แดง รุ่ง
เห็นป่ะเนี่ยของผมมีเยอะเนี่ย ชึบ แต่แค่ไม้อย่างเดียวนะครับ
หมดหน้าไปเนี่ยมาเข้าสักรางวัลเลย ก็ไปเลย
นี่ครับ จากนั้นนะให้เราวางตรงนี้นะปุ๊บนี่ สาม วางสูงห้าบล็อกนะครับ วางสูงห้านะครับ สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า
อันนี้มันบ่มีมิวสิก
สองสามสี่ห้า
อันนี้มันต้องฟังในรถมัน
เดี๋ยวปะ พอดีแล้วเนาะ น่าจะพอดีแล้วนะครับจากนั้นให้เราทำแบบนี้นะครับ
อย่างต้องฟังเพลงแปดอีสานที่ไม่นานเปิดม่วนนะน่ะ
ปุ๊บ แล้วก็ทำอีกห้านะครับ
เพลงม่วนม่วน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ที่แบบ ชมรมคน ที่แบบ
สำหรับมันต้องเอาดินมาด้วยนะเพราะว่า ใช้ต่อตัวนะครับแล้วก็ทำเชเวลนะครับ ซึ่งโค ซึ่งเราต้องการถ่านนะไม่ใช่สิซึ่งเราต้องการเขาสโตนนะครับโอเค โอ้ย แล้ววางอีกห้านะก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ถ้าวางแบบนี้นะครับปุ๊บมันก็จะได้แบบนี้นะปุ๊บโดด อนุสาวรีย์กลางเมืองนะครับ กดย่อนะครับปุ๊บแล้วก็วางตรงนี้นะครับ ให้มันสูงขึ้นไปอีกห้านะก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ แล้วก็ลง ไอ้ที่แลนด์มาร์คผมก็อาจสร้าง part นี้ไม่เสร็จนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าทรัพยากรไม่เพียงพอนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคหมด กระโดดไปได้เลยชุบ นี่ครับแลนด์มาร์คของเราขั้นแรกก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ขั้นที่สองนะครับบอกแล้วไม่แน่ตายแน่นะครับก็ทำแบบนี้นะครับหนึ่งต่อขึ้นไปนะครับสิบบล็อกนะครับ แล้วให้เราวางตรงนี้นะครับแล้วก็วางเสาขึ้นไปอีกห้านะครับ ดีปะ หนึ่งสองสามสี่ห้า โดด โอ้โห จังสูงนะครับ ไปนอนต่อเช่นเคยนะครับ ก็ นี่ครับ อย่างสูงเลยใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะ ทำให้พรวนดินยังไงอ่ะเขาเรียกว่า ทำให้ดินมันเหลืองๆอะนะครับอีกใช้ที่ขุดทำให้ดินมันเหลืองๆและเชื่อมกันไปสี่ทางเลยนะครับ ไปป่าด้านนี้ไปป่าด้านนี้นะครับ แล้วก็ไปรวมกันที่แลนด์มาร์คตรงนั้นนะครับ
หนึ่งสองสาม
อีแล้วมันก็ ไปอีแล้วมันก็ ไปอีแล้วมันก็
โอเคนะครับ จากนั้นให้วางไปสี่บล็อกนะครับก็
เสียงไป
สองสามสี่ แล้วก็ห้านะครับหรือว่าจะนับแบบนี้ก็ได้นะครับสองสามสี่ห้า
เหลียวยังสั่งกี่ซองใกล้เหลียวห้าซอง
แบบนี้
น้องจะแถมให้ป้าอึ่งหนึ่งซอง
ฮะ
น้องจะแถมให้ป้าอึ่งหนึ่งซอง
ยังจะแถมให้ยังหนึ่งซอง
เขียดแถมย่องแล้วเปลืองงบสบายได้
อ้าวเราจะเรียกลูกค้าเราก็ต้องให้จ่ายเขาไปก่อนส
อ่าห้าซองแล้วกัน
ิ
ก็ผมป้า <laughs> ไม่เอา ดูมาก็เด้งถึงได้เชื้อ
พี่หลิว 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 ราคาเดิมกี่บาท
คุณนี้ก็เอาหนึ่งสามซอง
ปัดโท
โอเคจ้า ก็เอา ถูกเลย
แม่โอ๊ตได้นอนโรงพยาบาล
ฮะ
โอ๊ตได้นอนโรงพยาบาล
เออมันบอกควรได้นอนหรอกพ่อบอกว่าเหลียงหลังอย่าง มันเรียกมัน มันต้องให้มันออกกำลังเล่นกีฬาอะไรเลี้ยงร่างกายมันจะบ่อย ไอ้นี่เอากี่ซองเหรอ
สาม
แค่นี้ก็หมดแล้วเนี่ย
พี่แมนบอกว่าเดี๋ยวจะโฆษณาให้
มาเฮ้ยอุ้ยช่วยซื้อดู ยิงอุ๋ยเอาไปลองใช้ สิบห้าบาท
โอเคนะครับเมื่อเราทำสี่ทิศได้แล้วนะครับก็ หาทางลงครับ ชึบโดดมาตรงนี้นะครับ
ต้องได้เป็นตัวแทนแล้วล่ะ
โฆษณาถุงเท้าด้วย ถุงเท้า
น้อย
สิบห้าโลจ้ะ
มันไม่ตรงนะ ก็เบี้ยวครับทำไมอีกแล้วไม่ ขวานล่ะเออ ใช่ คือเวลาทำเราต้องมองให้ดีๆนะว่าเราจะทำแบบไหนนะ ไม่งั้นก็จะเกิดข้อผิดพลาดนะ ทางเทคนิคอันโคตรมากๆเลยครับ
แล้วไปบอกให้ตัวเองเอาเอาเอาไอ้เข็มมันลงตัวเองเอาลงแล้วเหรอ เอาลงซะแล้วตัวเองจะบ่มีปัญหาเรื่องผ้าม่านสูง บนเอาเข้า ตัวเองต้องเอาลงจะได้บ่ได้เอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออก
บ่ลงมันก็โดนอยู่ดีอะเนาะ
ตัวเองต้องเอาลงเอาเอาเข็มลง
ใช่มัน ถ้ามันคาอยู่มันก็ต้องโดนอยู่ดีอะ
ก็โดนตรงมั้งวันนั้นมันที่ที่เอาโดนให้มันบอกว่ามันสูงเกินไปหน่อยนึง เป็นบอกให้ตัวเองเอาลงตั้งชั่วโมงแล้วตัวเองบอกเอาลง เนี่ยต่ำก็พอหาน้อย รู้เราเนี่ย
แล้วก็ทำใหม่สิจ้าครับ
มันมีของตัวเองเนี่ย
หนึ่ง
ตัวเองจะต้อง
เหมือนเดิมนะครับก็วิธีทำก็แบบนี้นะปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปีนั้นแหละ ปีใหม่
ปึ๊บโอ้ย
ตัวเองขึ้นเลย
แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
เนี่ยมันถ่ายไว้อีแห่สาม
จากนั้นให้เราทำเป็น
คนเหมือนจะมีเหตุตัวเองจะเอา
ไม้วูดเดนแผงนะครับ
ที่เพื่อนบอกที่ตะกี้
เอาสักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็แล้วก็วางบล็อกนะครับ
มันฟอของท่านล่ะ ขึ้นไปอีก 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 ขึ้นไปอีก
หมดแล้ว
ฮะหมดแล้วยัง
นำเก้าบวก เก้าบวกเก้าบวกสี่นะครับมันจะได้ เราจะต้องใช้บล็อกทั้งหมด
ชื่อน้องบอย
ประมาณยี่สิบหกบล็อกนะครับ ซึ่ง ไปไหม
นี่เหรอ
ไม่ใช่นะครับเราต้องใช้บล็อกแค่
เออ
ยี่สิบสี่บล็อกแล้วพร้อมกันตกลงไปนะครับเกือบตายเสียครับ เห็นป้าเนี่ยมันไม่ถึง นะครับ โอเค
มันเป็นแค่พะยู แค่แค่แค่สี่
ดูนี้แหละสีฮีใช่ไหม
เออมันเป็นจะดอกสี่นี่ ไอ้ไม่เลอะเด้อ ไม่ได้กระซี่ให้น้องบอก จะโดนปอกกระทัง
นี่ครับโอ้โหเยอะสุด
ลง เอายามาหาหรือเปล่าวะเนี่ย
สุดยอด เลนมาร์กอันแรกกันละกันนะครับ
เจอผู้บ่าว
ดูแบบนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ
งง
โอลล่าจะทำยังไง อ่า ทำแบบมันมีเชือกนิดหนึ่งนะครับก็ เชือกยาวชั้นสองแล้วก็ ครับไม้ โอเคนะครับเช่นเคยนะครับ โอ้ผมรู้ละจะทำยังไง ทำแบบอย่างนี้เลยดีไหมเนี่ยตรงนี้คือทางแยกเลย ด้านในคือแลนด์มาร์คโอ้โห มันโคตรแจ่มแมวเลย ตึ๊บ ชึบโอเคนะครับก็ ต่อบล็อกขึ้นไปอีกนะครับซึ่งมันสูงมากๆ แล้วก็ทำเป็นเชือกพยุงแบบนี้นะครับ มาค่อนข้างเปลืองงบนะครับก็ นี่มันมันจะไม่ถึงนะครับ
มันแปลว่า
โอ้โหมันแบบมันไม่มีข้างเลย แต่ไอ้ไม่โดนล็อก โอ้ยโดนปอกกลางแล้วกลาง
แล้วก็ ตัดไม้ที่ แบบนี้นะครับ ตัดไปเลยนะ เพราะมันจะไม่ไม่สวยงามนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆนิดนึงนะครับ มันยากมากเลยนะเนี่ย
เป็นทุกอย่าง
ถ้าได้ยินเสียงอะไรยังไงก็ เช่นเคยครับ ขอประทานอภัยนะครับ การทำแต่ละด้านให้มันเป็นแบบนี้ได้มันค่อนข้างยากนะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำใน Creative Server นะครับ หรือว่าโหมดอมตะนั่นเองนะ มันจะยากมากๆเลย ซึ่งเราโดดไม่ถึง นี่เราจะเอาไม้ที่นี้กลับคืนมาเนาะ เรื่องง่ายๆคือเราจะใช้ประโยชน์นะครับ ด้านล่างมันไม่สวย จำได้เราตกประมาณแถวๆตรงนี้นะครับ
สุภาพร สายลับ
โอเคครับก็
ไม่โสบอ่ะ
ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ ด้านแรกก็เสร็จแล้ว น่าจะแถวประมาณสองแถวแบบนี้นะครับ
กินทุกอย่างเวลากินรอแล้วหมาเด็ก
แล้วก็ขุดดินที่เหลือออกนะครับ
ผู้การ ดาวเทียมอยู่
ตรงเป๊ะเลยนะเนี่ย แล้วก็ โดดนะครับ สร้างยากอยู่นั่นน่ะ
นี่มันใหญ่แล้ววะเนี่ย
นี่ครับมันสร้างยากใช้ได้เลยนะ
เอออาหารก็ที่น่ะ อาหารก็ที่ว่ามันไปละอ่อนไปแอวอินเดียน่ะ อาหารก็ไอ้เลี้ยวที่หนังที่เฮาซอยที่ละอ่อนไปแอวอินเดียน่ะเรียกอาหารก็อีก
แป๊บนึงนะครับ
แม่ม
โอเคครับก็มากันต่อนะ บายก็ ก็จบเป็นเท่านี้แล้วครับฮ่า เดี๋ยวผมก็จะมาทำเองก็แล้วกันนะครับก็มันใหญ่นะ ได้แต่ทำยากใช้ได้ด้วย มันหมด survival ไงมันเลยยากนะครับ แค่คลิปนี้ผมสร้างน่าจะเสร็จเลยเนี่ยตอนเนี้ย
บ่าวดาวเทียมอะ
โอ้เยอะใช้ได้เลยแท้ โอเค bye I'll see you again hey.